เล่นมวยตู้สู้เขาได้ต้องซิกซีเซียน
บริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาและรับฝากขายอาคารบ้านที่ดินคอนโดติดต่อ 081 919 1345 081 919 1345 จริงใจซื่อสัตย์รับใช้สังคม
ขึ้นสังเวียนรักทีไรสมชายทำท่าเหมือนจะไม่สู้ทุกที
เฮ้ยลุกลุกสมชายเฮ้ยสมชายลุกเลย ลุก ไม่ลุกใช่ไหมต้องเจอนี่
ยาสมุนไพรจีนสรรพคุณบำรุงร่างกายฟื้นฟูอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศทั้งชายและหญิง ฟื้นฟูสุขภาพสมชายที่ไม่ยอมสู้ให้กลับมาจุกรูสู้ไม่ถอย คืนความเป็นหนุ่มให้สมชายสู้ได้ทุกสังเวียนรัก
ครับเข้ามาช่วงที่2ของรายการสนุกครับ ก็ มาเอฟเข้ามาต้องขอบคุณครับ อะไรครับคุณหนึ่งครับ
ครับถามว่าเพชรเอกกับอำนวยเดชช่วยวิจารณ์ให้ด้วยครับ
เพชรเอกเนี่ยจะได้เปรียบ อาวุธครบเครื่องกว่านะครับแล้วก็มีศอกมีหมัดที่คมๆนะครับ ส่วนอำนวยเดชนี่เป็นมวยเข่าอาชีพ คู่นี้คู่ขี้ครับต้นเพชรเอกนี่ความเป็นมวยดีกว่าแต่เสียสีปะทะใบปลายเนี่ยผมให้อำนวยเดช ที่เด็ก99ครับเข่าในเหนียวแน่นกว่าแต่สายเข้ามาแล้วครับเอาเพชรเจ้าพระยาเลยครับเอาเปิดกันครับ
ครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
สายหลุดพอดี เสียงคุณเหน่งเบาไป
ครับ
ก็เลยหลุดไป ผู้ที่จะเข้าไลน์เข้ามาร่วมสนุกนั้นช่วยกรุณาปิดเสียงทีวีด้วยนะครับปิดเสียงทีวีด้วยเพื่อจะสะดวกกับการพูดจาว่าคุณจะให้ใครและฟังชัดเจนจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับต้องขอบคุณครับ ครับผมให้อำนวยเดชที่เด็ก99ครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีดุดันกว่าไปปลายน่าจะดีกว่าครับครับทุกบริการครับของสิทธิ์อูเล่นมวยตู้สู้เขาได้เปิดติดต่อเบอร์ 2 2755892 02 2755892 ครับ ก็ต้องขอบคุณ บริษัทสามารถที่นำระบบ1,900เข้ามาใช้ในวงการมวยเป็นคนแรกและขอบคุณ1,900ที่ให้สมาชิกให้ ค่าสปอนเซอร์มาเป็นเวลา 6-7 ปีแล้วครับก็ต้องขอบคุณ1,900 4ตัวนะครับของสามารถก็ของเสี่ยอูด้วยนะครับใช้ได้บริการเรียกว่านาทีละ9 บาทครับคุณไม่ต้องเสียค่าสมาชิกครับคุณอยู่จังหวัดไหนอำเภอใดคุณสามารถกดเข้ามา4เบอร์นี้ แล้วก็ตอนช่วงเช้ากด1ฟังซิกหน้าตู้เซียนอู แล้วก็เลจาวีฟันธงทีเด็ดเลยผม และช่วงมวยชกแล้วนั้น ราคายกต่อยกครับโอ้ศิษย์อูจะพลาดอยู่ขอบเวทีครับ ผมจะฟันธงว่าหน้าตู้เวทีราคาเท่าไหร่หน้าต่อหรือยังหน้าต่อก็บอกฟันไปเลยทีเด็ดนะครับคือผม อีกระบบหนึ่งคือสายด่วนส่วนตัว อาทิตย์ละ500 บาทเดือนละ 1,500 ใช้กับมือถือทุกระบบ ที่มีโปรโมชั่นได้อันนี้เส้นใหญ่ๆทั้งสนามทุกสนามนี่ครับใช้กันเยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ย สามารถกดตั้งแต่ ยกแรกยกสองฟังไปเลยนะครับแล้วก็ ชัดเจนสายก็ไม่มีหลุดด้วยเราประกันเรื่องสายหลุดครับเพราะเรามีพนักงานคอยดูแลให้อันนี้ ชัวร์ครับลองใช้บริการดูระบบนั้นใช้อาทิตย์ละ500 บาทเดือนละ 1,500 นะครับแล้วก็ FMS ตอนนี้นี่ เล่นได้สบายมากครับเล่นกันแบบสนุกเบาๆนี่ครับ FMS ตอนนี้นี่ ถ้าวิจารณ์มวย สรุปผลการชกต่อแต่ละวันนะครับก็29 บาทแต่ราคายกต่อยก ราคายกต่อยกฟันธงทีเด็ดโดยผมนี่ ทีเด็ดว่าต่อเลยหน้าต่อชนะแน่นะครับยก4ยก5จะออกมา ก็อาทิตย์ละ50 บาทซิกหน้าตู้เดือน400 บาทครับก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ขึ้นนะครับก็ต่อเข้ามาเบอร์02 275 5892 02 275 5892 ครับย้ำเป็นเจ้าพระยาครั้งครับเพื่อให้แฟนมวยได้อะไรก็มา
ครับก็คู่แรกครับบุญลำ
บอกก่อนเพชรเจ้าพระยาวันนี้ชกนะครับ
ครับ
คู่ที่ทาย8คู่ถูกนั้นได้โทรศัพท์29 นิ้ว ถูก7คู่21 นิ้ว แล้วก็ถูก6คู่ไมโครเวฟครับแล้วถูก5คู่ไม่ต้องเรียงนะครับได้ใบเข้างานนะครับราคาประมาณ1,000 สายเข้ามาแล้ว
ครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
รวมสนิท
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทวนครับ
คุณทวน
ครับ
อยู่ โทรจากที่ไหนครับ
นครสวรรค์ครับ
ที่ไหนครับ
นครสวรรค์ครับ
ทวนจากนครสวรรค์คุณมดนครสวรรค์ ขอเบอร์โทรกลับด้วยคุณมดต่อกลับเลย ขอเบอร์โทรกลับด้วย
086 ครับ
ใช่ครับ
08086ครับ
086 ครับ
086คุณมดเอา
200
200ครับ
2923ครับ
2923ครับ
ครับ
ครับคู่แรกครับบุญลำน้อยกับพันพยัคฆ์ครับ
พันธยาครับ
ให้พันพยัคฆ์นะครับคู่ที่สองครับ ขึ้นตามหน้าจอเลยครับ
ผมอยู่ในสวนครับ
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยอยู่ในสวนก็สามารถ
อิทธิฤทธิ์กับสิงห์ดำครับ
ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปดูมวยวันนี้ด้วย
อ๋อครับอ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับคู่ที่สองครับอิทธิฤทธิ์กับสิงห์ดำครับ
ถึงดำครับ
ให้สิงห์ดำนะครับคู่ที่สามพรมงคลกับวันชนะ
มันชนะครับ
วันชนะคู่ที่สี่เลิงศักดิ์กับบุเรงนอง
เลิงศักดิ์ครับ
ให้เลิงศักดิ์คู่ที่ห้าลำน้ำพองกับมนุษย์น้อย
ลำน้ำพองครับ
ให้ลำน้ำพองคู่ที่หกตะวันลุ่งกับซุปเปอร์น้อย
ซุปเปอร์น้อยครับ
ซุปเปอร์น้อยคู่ที่เจ็ดรุ่งเรืองเล็กกับทองครับ
ลุงเรืองเล็กครับ
ให้รุ่งเรืองเล็กคู่ที่แปด อุสมาน้อยกับยอดเพชรอุบล
ยอดเพชรบนครับ
ให้ยอดเพชรอุบลน้ำเงินนะครับ
ครับ
ให้น้ำเงินเขียนน้ำเงิน เขียนน้ำเงินไป ครับ
ครับเดี๋ยวไปบ่ายผมจะเข้าไปครับวันนี้
ครับครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับไปก็ประมาณ 6-7 คนครับ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับครับคุณชื่ออะไรฮะ
ครับครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไร
คุณทวนนครสวรรค์ครับ
ครับขอบคุณคุณทวนมากๆครับช่วยกันหน่อยครับ ไปละคุณทวนตอนนี้อยู่นครสวรรค์ก็ปรากฏว่าที่แล้วนี่ก็น้ำท่วม
ครับ
มากมายเกินสายที่สองสายที่สามนะครับเชิญครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับคุณอะไรครับ
ฮัลโหล
ครับชื่ออะไรครับ
วิเจตครับ
พิเชษโทรจากที่ไหนครับ
พิเชษ
อุตรดิตถ์ครับ
จากไหนครับ
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์นะครับขอเบอร์โทรด้วยครับ
081
081ครับ
88
88ครับ
77
77
734ครับ
734ครับ
ครับผม
ครับคู่แรกครับบุรีรัมย์น้อยกับพันพยัคฆ์ครับ
ขันระยะครับ
คุณต้องปิดเสียงทีวีด้วยนะครับไม่ฟังไม่รู้เรื่องครับเดี๋ยวเขียนผิดเขียนถูกครับเบาเสียงทีวีไปเลยครับ
สิงห์ดำครับ
คู่แรกให้พันพยัคฆ์นะครับ
คู่สองให้เสียงดำ
ครับ
คู่สาม
สถานยุทธครับ
สถานยุทธคู่สี่
ครับ คู่สามนี่เป็นพรมงคลกับ
ผู้ตีเลิกศักดิ์ครับ ฮัลโหล
ครับ คู่สี่เลิงศักดิ์นะครับเดี๋ยวครับคุณอะไรนะ
คุณพิเชษครับ
ครับคู่สามนี่พรมงคลกับวันชนะเนี่ยให้ใครครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับคู่ที่3เนี่ยพรมงคลกับวันชนะนี่ให้ใครครับ
วันชนะครับ
ให้วันชนะนะครับคู่ที่4ให้เริงศักดิ์ใช่ไหมครับ
ผู้ตีเดินศักดิ์ครับ
ครับคู่5ลำน้ำพองกับมานพน้อยให้ใครครับ
ลำน้ำพองครับ
ให้ลำน้ำพองนะครับคู่ที่6ตะวันรุ่งกับซุปเปอร์น้อย
ซุปเปอร์น้อยครับ
ให้ซุปเปอร์น้อยคู่ที่7รุ่งเรืองเล็กกับทองครับ
รุ่งเรืองเล็กครับ
ให้รุ่งเรืองเล็กนะครับคู่ที่8อุสมาน้อยกับยอดเพชรอุบลครับ
สมานครับ
อุสมาน้อยนะครับให้แดงครับ
ครับคู่มวยเดิมนะครับมีการสลับคู่กันมีการเปลี่ยนเข้ามาคู่หนึ่งครับฉะนั้นคู่ที่เปลี่ยนไปนั้นเราถือกฎเหมือนเดิมนะครับถ้าคุณวิจารณ์แดงก็คือแดงถ้าคุณวิจารณ์น้ำเงินคือน้ำเงินนะครับจะผิดถูกไม่ว่าเราจะใช้อย่างเก่านะครับไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าคุณให้แดงก็คือแดง
เล็กนะครับให้ลุงเล็กนะครับคู่ที่8อุสมาน้อยกับยอดเพชรอุบลครับ
ครับคู่มวยเดิมนะครับ
มาครับ
คุณไม่ปิดเสียงทีวีนะครับก็เลยทำให้เสียงกล้องเข้ามาแล้วครับคุณอะไรฮะชื่ออะไร
คุณพิเชษครับ
คุณพิเชษครับ ไปแล้วโอเคครับ คือเราย้ำอีกครั้งนึงครับว่าถ้าแดงก็คือแดงเดี๋ยวคุณเหน่งก็พูดไปแล้วทำให้สับสนถ้าเป็นแดงก็คือแดงน้ำเงินคือน้ำเงินถ้าชื่อไม่เหมือนกันแต่คุณไทยแดงมาก็ให้แดงนะครับเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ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 
ครับ
ครับก็สายที่3ไปแล้วสายที่3 2ครับดูไปสายหนึ่งนะครับอ้าวครับเล่นมือตู้นะครับอย่าลืมนะครับซิกหน้าตู้เซียนอู คาหูทุกระบบ แล้วก็ FMS ติดต่อเบอร์ 022755892 ครับอ้าวเข้าไปแล้วครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอทราบชื่อด้วยครับ
ประสิทธิ์ครับ
คุณประสิทธิ์
ครับ082
โทรจากที่ไหนครับคุณประสิทธิ์ครับ
ชลบุรีครับชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
082
082ครับ
338
338ครับ
1224ครับ
1224ครับ
ครับบุรีรัมย์น้อยครับ
คู่แรก
บุรีรัมย์น้อย
ครับบุรีรัมย์น้อยคู่ที่2ครับ
อิทธิฤทธิ์ครับ
อิทธิฤทธิ์
พรมงคลครับ
พรมงคล
บุเรงนองครับ
บุเรงนอง
มนุษย์น้อยครับ
บุรีรัมย์คือน้ำเงินบุรีรัมย์ท่านเบอร์เปลี่ยนเราสีน้ำเงินไป
มนุษย์น้อยครับ
มานพน้อยใช่ไหมครับคู่ห้า
ครับครับครับ
ครับ
ซุปเปอร์น้อยซุปเปอร์น้อย
คู่ที่6ซุปเปอร์น้อยครับ
ซุปเปอร์น้อย
ทอง
ทองคู่7
โอโรโน่ครับ
โอโลโน่
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนูครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ก็ วันนี้อาจจะขุกขักนิดนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมเรื่อง ขีดกับคุณมดมา แล้วก็คุณเองก็เลยขันคู่หนึ่งออกมาก็ทำให้สับสนนิดนึงต้องขออภัยด้วยครับอยู่ปกรณ์สังโยธินจะดีหรือเปล่าครับรับไปแล้วครับรับไปแล้วครับอยู่ปกรณ์นี่รับเงินแน่นอนครับรับไปแล้วครับ ครับปกรณ์ก็ชนะไปแล้วครับครับเรื่องของมวยตู้นะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเบอร์ 022755892 ทุกระบบครับใช้ได้หมดเลยครับครับอย่าง การเล่นมวยตู้ว่าทุกภาคทุกจังหวัดในตอนนี้น้ำท่วม ที่แล้วเงินที่บริจาคเข้ามาเห็นไหมฮะที่เราตัววิ่งนะครับบริจาคเข้า